ไม่ได้ ป้าก็มีงานของป้าเยอะแยะ ไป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 ได้ละ
สวัสดีค่ะป้ากบ
หนูมาขอเอกสารการจ่ายเงินสำหรับการสั่งซื้อวัตถุดิบล่าสุดค่ะ
นี่หนูพลอย ไม่มีการนัดล่วงหน้า ป้าจะเตรียมตัวทันไหมฮะ
หนูขอโทษค่ะ แต่ว่ามันสำคัญจริงๆค่ะ รบกวนหน่อยนะคะ
อืมไม่ได้ ต้องทำตามขั้นตอนเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ ขอโทษค่ะ
สวัสดีค่ะป้ากบหนูจะมาสอบถามเรื่องเงินเดือนของพนักงานใหม่ค่ะ
น้องดรีมทำไมไม่โทรมาก่อน อย่างเงี้ยป้าเตรียมตัวไม่ทันแล้วนะเนี่ย ข้อมูลไม่มีพร้อมเลยด้วย
ครั้งหน้าหนูจะโทรมาก่อนแน่นอนค่ะ แต่หนูขอดูครั้งนี้ให้ก่อนได้ไหมคะ
อืม เอา เอาเอาเอา คราวหน้าเตรียมตัวให้พร้อมนะ โทรมาก่อนด้วยล่ะ
เข้าใจค่ะ ขอบคุณค่ะป้ากบ
สวัสดีค่ะป้ากบขอปรึกษาเรื่องงบประมาณปีหน้าหน่อยได้ไหมคะ
นี่หนูติว ไม่โทรไม่เมลไม่นัดล่วงหน้าป้าจะรู้ได้ไงว่าหนูจะมาวันนี้ฮะ
ขอโทษค่ะป้าแต่ว่าครั้งหน้าเดี๋ยวหนูนัดมาใหม่วันนี้ขอปรึกษาก่อนก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ ไม่มีการนัดล่วงหน้าแบบนี้ไม่ได้ป้าก็มีงานของป้าเยอะแยะ เออ
ค่ะขอโทษค่ะป้าเดี๋ยวครั้งหน้าหนูนัดมาใหม่
ไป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 ได้ละ
สวัสดีครับป้ากบ เออผมมาขอข้อมูลเกี่ยวกับต้นทุนการผลิตได้ไหมครับ
นี่เปา รู้ไหมว่าป้าเนี่ยมีงานเยอะมาก ไม่มีเวลามารับนัดใครที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าหรอกนะ
ขอโทษครับป้ากบเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะนัดล่วงหน้านะครับแต่ผมขอข้อมูลก่อนได้ไหมครับอันนี้พอดีผมมีขนมเจ้าใหม่เจ้าดังอร่อยมากเลยครับมาฝากป้ากบด้วยครับ
อืม ก็ได้จ้ะ แต่คราวหน้าต้องนัดล่วงหน้าหน่อยนะ
ขอบคุณมากเลยนะ
อ่า นี่ป้า ป้าจะบอกให้นะ
ครับ
ป้าเก็บข้อมูลทุกอย่างไว้ในคอมของป้านี่แหละหนูก็มาเปิดดูได้เลย มามา มามาดูนี่ป้า
ได้นะครับ
มีเลยจ้ะของมาตรงไหนตรงไหน
ดูเลยโอ้โหป้ากบ ป้ากบนี่น่ารักจริงๆเลยเนาะไม่แต่คนบอกว่าป้ากบดุดุนู่นดุนี่แต่ผมว่าป้ากบน่ารักมากเลยไม่เห็นดุเลยนะครับขอบคุณนะครับป้ากบ
เมื่อกี้ไปหาป้ากบมาไม่ได้เอกสารมาเหมือนกันเหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมไม่ใช่เป็นผู้ชาย
นั่นแหละป้ากบแกก็ชอบแต่ผู้ชายดูนู่นนี่นู่นน่ะ
<laughs>